ตี๋ยวขายของมันเอาเก้าอี้ใส่รถเข้ามาหมดเลยเพราะร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลาเขาเก็บเขาจะเอาเก้าอี้ใส่ด้วยเข้ากรุงมันก็เอา
แม่บอกให้ไหมเนี่ย มอน
เออเจ้า
ไปนะฮะ
รู้จักย่า
วางไว้ก่อนได้
คันละ 40,000ฮะ
ดูแล้วเดี๋ยวไป
อ้าวบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่อไปนี้ล่ามโซ่ก็เอาไม่อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้มีการขโมยกันแบบนี้แล้วขอพักแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาฮะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนด้วยคำถามคือจะเอาผิดหมอปลาจริงๆหรอแล้ววันนี้น้องนักข่าวพูดกันตามตรงครับผู้ชมฮะวันนี้ทางช่อง
ตุ้มได้ไม่เพลียวะ
Workpoint เขาได้ออกมาลงโทษ
หลวงปู่แสงยาน
และนี่คือน้องแคท
วโร
ขอขมาแล้วครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
ซึ่งเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่
อ่าฮ่าเรียบร้อยเงินบิน
ทุกวัน
เราจะเติมไปอีก เพื่อให้ได้ skin
พ่อแม่คอยปกป้อง
ตังค์กูเหลือเท่าไหร่วะแม่ง ประมาณนี้นะ คิดว่าพอถ้าไม่พอผมก็ไม่น่าจะเติมต่อแล้ว ตังค์กำลังจะหมดนะครับ ก็ผมมีอยู่ 450 นะ ตอนนี้ก็ค่อยๆไหลออกบัญชีนะครับ ก็ผมต้องได้ skin ใหม่นี้นะ บอกก่อนนะ เนี่ยนะ ถ้าไม่เท่จริงผมไม่ลงทุนน่ะ เอฟเฟกต์ skill สวยมากนะครับ อันเลนอันใหม่ โอ้ยเงินบินอีกแล้ว โอ้ย บินนะ บินบินบิน อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเติม ROV นะ ไม่เคยเติมมาครับ บอกไว้ก่อน ไม่เคยเติม และไม่เคยคิดจะเติมด้วยเล่นฟรีตลอด ตลอดตั้งแต่เกมเปิดเลยอะ เพราะตอนนั้นผมไม่มีตังค์นะครับ ก็ไม่ได้เติม เดี๋ยวเรายัดเงินไปอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็พอละ เดี๋ยวเรายัดไปอีก10 บาทนะ ถ้าตังค์หมดก็ไม่เติมแล้ว เราเติมไปเยอะแล้วนะ เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด ไม่รู้จะได้โบนัสไหมนะ ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเรากรุณารอสักครู่ อันนี้ผมรูดเงินไปเยอะมากนะ รูดจนหมดดากอะ หมุนอาจจะหมุนช้านะทุกคนมันค้างแล้ว คือรูดไปเยอะเกินอะไรเงี้ย ระบบก็เลยรีเพย์ รันเนอร์เลยทีเดียวเชียว เพื่อ skin นี้ผมทำได้อยู่แล้ว เงินแค่บัตเตี๋ยวเรซินจะทำผม แพ้ได้ไงอ่ะ เห็นปะ ให้มันได้อย่างนี้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะซื้อ skin นี้เลยนะ
แต่เราตายแล้วลูกตายแล้ว
อะไรอ่ะ บัตรหาอะไรวะ
ก็เลยไม่ได้อะเบื่อ
งั้นเดี๋ยวผมจะกดเอาไอ้นี้เลยนะ ในกิจกรรมใช่ปะ มาดูกันว่าผมจะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะ ผมเติมมาประมาณ 430 คูบาทนะครับ หรือว่า 30 คูปองอะไร ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรากด ส่วนลดนะครับ 9% เฮ้ย 75% เดี๋ยวๆๆอีกอันนึง อีกอันนึง เฮ้ย 99% skin 7 บาท What the fuck เฮ้ย แล้วอุตส่าห์เติมตั้ง 400 อ่ะ แล้วดูดิ เร็วอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วอุตส่าห์เติมตั้งเยอะเพื่ออะไรวะ บ่ายครับ